การช่วยตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนความสุขทางใจ ให้ความรู้สึกดีขณะ sex ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งผู้ชายที่มีสถานะโสดหรือมีแฟน ไม่เว้นแต่ผู้หญิงก็สามารถช่วยตัวเองได้เช่นกันทำให้หลายคนเนี่ยมีความกังวลว่าการช่วยตัวเองทุกวันหรือวันละหลายๆรอบจะเกิดอันตรายขึ้นกับอวัยวะเพศของเราหรือเปล่า และก็ยังมีอีกหลายคนที่กังวลว่าการช่วยตัวเองเนี่ยจะมีผลเสียตามมามากน้อยเพียงใด วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปหาคำตอบกับประเด็นเหล่านี้กัน หากคุณชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ การช่วยตัวเองเนี่ยคืออะไร การช่วยเหลือตัวเองเนี่ยคือพฤติกรรมที่ช่วยกระตุ้นอวัยวะเพศนะครับให้เกิดอารมณ์ตามธรรมชาติ สามารถทำได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง โดยที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเข้าไปกระตุ้นโดยการไปเคล้นขยี้เบาๆ หรือเข้าไปนวดตรงจุดที่คิดว่าตัวเองเนี่ยรับรู้ถึงความรู้สึกพึงพอใจ เพื่อให้ถึงจุดสุดยอดนั่นเอง ซึ่งพฤติกรรมในการช่วยตัวเองเนี่ยมักจะเกิดจากความรู้สึกตามธรรมชาติของคนเรา เป็นหนึ่งวิธีนะครับที่ช่วยให้ได้ปลดปล่อยทางอารมณ์หากนับในทางการแพทย์นะครับกิจกรรมช่วยเหลือตัวเองเนี่ยไม่มีอันตรายและไม่เสี่ยงเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แต่อย่างใด แต่หลายคนเนี่ยมีพฤติกรรมที่ช่วยเหลือตัวเองเนี่ยทุกวันหรือมากจนเกินไป แน่นอนเลยนะครับว่าย่อมมีโทษต่อร่างกายได้ การช่วยเหลือตัวเองเนี่ยเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่หลายคนเนี่ยจะชอบคิดว่าการช่วยเหลือตัวเองทุกวันเนี่ยมันผิดปกติไปหรือเปล่า ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ผิดปกติแต่อย่างใดไม่ได้มีผลเสี่ยงต่อการเกิดโรคใดๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็ง โรคเอดส์ โรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ หรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ในส่วนของผู้หญิงที่มีความกังวลว่าการช่วยตัวเองเนี่ยจะทำให้มีลูกยากไหม หรืออาจจะมีผลต่อประจำเดือนหรือเปล่า ก็อย่าได้กังวลจนเกินไปนะครับ เพราะสำหรับการตั้งครรภ์เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการมีลูกโดยตรง ซึ่งการช่วยเหลือตนเองเนี่ยจะเป็นเพียงการเข้าไปกระตุ้นหรือสัมผัสในจุดที่เรียกว่าคริสตอริสซึ่งจะอยู่ในส่วนภายนอกของร่างกาย
ถึงแม้การช่วยตัวเองถี่ไปหรือทุกวันจนติดเป็นนิสัยเนี่ยจะไม่ส่งผลต่อระบบร่างกาย แต่รู้หรือไม่นะครับว่าอาจจะส่งผลกับอารมณ์ของเราได้เช่นกัน ไม่เพียงแต่การช่วยตัวเองเนี่ยจะทำให้มีความสุขหรือคลายเครียดได้เท่านั้นนะแต่อาจจะทำให้คนรอบข้างที่มองเข้ามาเนี่ยบอกว่าเราเนี่ยหมกมุ่นเรื่องเพศมากจนเกินไป จนทำให้อารมณ์ของเราอีกด้านหนึ่งเนี่ยทำให้มีความวิตกกังวลได้นะครับ ช่วยตัวเองทุกวันเนี่ยมีผลเสียอะไร หากไม่ได้ทำให้เสี่ยงเป็นโรคต่างๆเนี่ยแต่พฤติกรรมนี้จะส่งผลเสียในแง่อื่นๆได้ดังนี้นะครับ หากหมกมุ่นมากจนเกินไปก็อาจจะส่งผลกระทบในเรื่องของการเรียนและการทำงาน ซึ่งอาจจะนำไปสู่การที่อาจจะขาดความรับผิดชอบในงานที่เราได้รับมอบหมายได้ ถัดมานะครับเกิดความระคายเคืองที่อวัยวะเพศทำให้มีผื่นคันอักเสบรวมถึงทำให้อวัยวะเพศเนี่ยเกิดอาการบวมได้เมื่อเราต้องมีเพศสัมพันธ์กับคนที่เรารักก็มักจะไปไม่ถึงจุดสุดยอดหรืออาจจะทำให้ถึงจุดสุดยอดที่ช้ากว่าปกติมีอารมณ์ทางเพศที่สูงกว่าปกติและถัดมานะครับทำให้ร่างกายของเราเนี่ยอ่อนเพลียมากกว่าเดิมนั่นเองสำหรับใครนะครับที่กำลังเจอปัญหาเหล่านี้อยู่แนะนำว่าควรลดการช่วยตนเองลงหรือลดความถี่ลงเพื่อให้อวัยวะเพศเนี่ยได้กลับมาฟื้นฟูและป้องกันไม่ให้อวัยวะเพศเนี่ยเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับ พฤติกรรมที่กำลังบ่งชี้ว่าคุณกำลังเสพติดการช่วยตัวเอง การทำกิจกรรมหรือพฤติกรรมเดิมซ้ำๆเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดการเสพติดโดยการที่เราเนี่ยไม่รู้ตัว ซึ่งการช่วยตนเองทุกวันนี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่จะส่งผลกระทบต่อตัวเราและคนรอบตัวของเราได้ ใครที่สังเกตแล้วว่าช่วงนี้มีการช่วยเหลือตนเองเนี่ยถี่จนเกินไป แล้วก็ไม่รู้สึกตัวเลยว่าเราเองเนี่ยเสพติดมากจนเกินไปหรือเปล่า เราสามารถสังเกตตัวเองได้ดังนี้นะครับ อันดับแรกเลย ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีอารมณ์ทางเพศณตอนนั้นเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าเราเนี่ยอยากช่วยเหลือตัวเองขึ้นมา เพื่อลดความเครียดนะครับ ตัวนี้แหละเสี่ยงนะครับที่จะนำพาไปสู่การหมกมุ่นที่จะช่วยเหลือตนเองเนี่ยมากกว่าปกติ ถัดมาเนี่ยเลือกที่จะช่วยตนเองมากกว่าที่จะมีเพศสัมพันธ์กับคนรัก มันเกิดการเปรียบเทียบนะครับเมื่อต้องมีเพศสัมพันธ์กับคนรัก หากคู่นอนเนี่ยไม่ทำให้ตัวของเราเนี่ยไปสู่จุดสุดยอดตามที่ตัวเราต้องการ ต่อมาเนี่ยมีพฤติกรรมชอบแยกตัวออกจากสังคม ไม่ชอบพบปะกับสังคมเช่นเดิมนะครับและไปช่วยตนเองตามที่ใจต้องการเลย ต่อมาเนี่ยติดการใช้อุปกรณ์ sex ทอยมากกว่าอวัยวะเพศตรงข้ามนั่นเอง สุดท้ายนะครับถึงแม้ว่าจะมีบาดแผลหรือเกิดอาการอักเสบของอวัยวะเพศเนี่ยก็ยังคงที่จะช่วยตัวเอง การช่วยตัวเองทุกวันเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่ไม่ผิดปกติแต่อย่างใดนะครับแต่หากว่าถี่จนเกินไปในขณะที่มีคู่รักอยู่แล้วนะครับก็อาจจะมีผลตามมาได้ อย่างเช่นว่าอาจจะมีการทะเลาะกันได้นะครับในยามที่อีกฝ่ายเนี่ยต้องการที่จะมีเพศสัมพันธ์ ดังนั้นหากว่าใครเนี่ยที่มีคู่รักอยู่แล้วนะครับควรที่จะลดการช่วยตนเองเนี่ยลงแล้วใส่ใจคนที่เรารักเนี่ยมากขึ้น เพื่อตัวเราเองและคนที่เรารัก รู้หรือไม่นะครับว่าการช่วยตัวเองเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงในการเสื่อมสมรรถภาพ และลดการหย่อนสมรรถภาพทางเพศได้ ทั้งนี้นะครับก็ควรที่จะช่วยตนเองในปริมาณที่พอดีไม่ถี่จนเกินไป โดยควรปล่อยน้ำอสุจิออกมาเนี่ย21 ครั้งต่อเดือน จะช่วยทำให้น้ำอสุจิเนี่ยแข็งแรงขึ้น ช่วยลดไม่ให้เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยได้ถึง 20% เลยนะครับเพราะผู้ชายส่วนใหญ่จะเป็นโรคนี้เนี่ยกันเยอะมากรองจากมะเร็งปอดเลยก็ว่าได้แต่หลายคนนะครับก็ยังมีความกังวลอยู่นะครับว่าทำเช่นนี้อาจจะเสี่ยงเป็นหมันได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามีการหลั่งอสุจิเนี่ยออกมามากจนเกินไปจริงๆแล้วนะครับไม่มีความเกี่ยวข้องกันแต่อย่างใดเลยหากในวันนี้ว่าเราเนี่ยมีการหลั่งอสุจิออกมามากจนเกินไปนะครับแนะนำว่าควรที่จะพักสักหน่อยนะครับเพราะว่าสเปิร์มเนี่ยก็จะมีการผลิตขึ้นมาใหม่และก็กลับมาแข็งแรงได้ดังเดิมนั่นเอง ต้องยอมรับเลยนะครับว่าการช่วยตัวเองเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ทำให้สภาวะของร่างกายและจิตใจเนี่ยเกิดความผ่อนคลายสร้างอารมณ์แห่งความสุขได้มากขึ้นและช่วยลดความเครียดนะครับในขณะที่เรากำลังช่วยตนเองจนบางทีเนี่ยเราก็อาจจะละเลยเผลอช่วยตัวเองทุกวันจนอาจไปกระทบกับชีวิตประจำวันนะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวสำหรับใครนะครับที่กังวลว่าเราเนี่ยกำลังเสพติดหรือมีพฤติกรรมที่หมกมุ่นมากเกินไปเนี่ยหรือพบความผิดปกติทางด้านร่างกายและจิตใจเนี่ยที่อาจส่งผลกระทบต่อระบบสืบพันธุ์ก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยปรึกษาแพทย์นะครับเพราะจะมีแพทย์เฉพาะทางด้านนี้อยู่ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยคลายกังวลและจะช่วยแก้ปัญหาให้คุณเนี่ยได้อย่างแน่นอนนะครับและหากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้กับคนที่เรารู้จักหรือเพื่อนของเรานะครับที่คิดว่าเพื่อนคนนั้นเนี่ยกำลังหมกมุ่นหรือเขาชอบเสพติดเรื่องเพศจนเกินไปเนี่ยก็สามารถแชร์คลิปนี้ไปให้กับเขาได้นะครับและหากใครนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยนะครับที่จะช่วยทำให้น้องชายแข็งแรงเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อนะครับสินค้าได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ